สวัสดีครับ ช่างเต่าบ้านหม้อครับ เราจะมาซ่อม ตู้ซับ JBL นะครับ อาการเสียก็คือไม่ดังมาครับ มาดูวงจรนะครับ จะมาดูตอน เครื่องซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูตอนเวลาซ่อมเครื่องซ่อมเสร็จแล้ว ว่าเสียงจะเป็นยังไง นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับตู้ซับ JBL รุ่นนี้ ลูกค้าเอามาอาการ ไม่ดังมาครับ มาดูตอนเครื่องเสร็จประกอบเสร็จแล้วนะครับ